มาครับผม วันนี้มาอยู่ที่อำเภอ นาจะรวยครับโอ้เลยไปตั้งไกล เลยไปถึงนาจะรวยเลยรถอยู่ในโนนสมบูรณ์เนี่ยมาคันดูคันนี้เลยครับ มาดูกันเป็นรถโดยสารเก่า โอ้
ไปยังไปหอดน่าจิรวยพุ่นบ่ติ
ว้าย ปากหมุด
โอ้ยแล้วบ่โทรถามเนาะ พระเจ้าสิไปหาระเบิดตัวนั้น <laughs> ช่องบกน้ำยืนเสียงปืนลั่นปังตัวนั้น
ว่าอยู่ช่องบกเลยป่ะนะ
ว้าย
ว่า โอ้
ออกจากน่าจะรวยไป10 กว่าโลนี่ก็แม่นสองบกกันเด้อล่ะ
โอ
มองเขาคั่นกันเด้อต่อไปเด้อ
้ โอ้ เขาอยู่นี่เขายิงกันอยู่บ่น่าจะรวย
เขาเศร้าเหรอหย่อนช่วงนี้มันยิงปืนหน่อย
โอ้ยิงปืนน้อย
รถสภาพเดิมๆเหมือนเราบ่ได้เฮ็ดหยังหรอก
พ่นสีเอาวะนี่ นี่แหละ ซื้อสเปรย์มาพ่นทับเลยเห็นบ่
บ่ข่อยเอาสีสเปรย์มาพ่นทับข่อยเอาออกจากป้ายเหลืองมาเฮ็ดป้ายขาวนี่
แกใส่ยางเล็ก
นั่นละสีนั่นละสีเก่า
เป็น แล่ใน น่าจะรวยอุบลเท่านี้เนาะ
นั่นน่ะจะรวย
ผมมาเอาคันหนึ่งอยู่รถแบบบัสอยู่หันอยู่ปั๊มน้ำมัน
อยู่บักซ่าอยู่นะ
อยู่หลังปั๊มน้ำมันอ่ะ
เออไกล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 จุ
ฮะ
ไกลอันนี้อ่อนมันตื่น
ไก่ตื่นไก่ตื่น
ตื่นไปตื่น
มึงเด้อโทษด้วย
ครับผมครับผม
ยกหัวครับ
กาฬสินธุ์ ใส่ยางน้อยเนาะ ยังต่ำ
เออยางอัน700
ร้อย หลังคาน ไอ้พวกบันไดมันบ่มีบ่พวกไอ้นี่ ขายไปแล้วบ่ พวกบันไดพวกไอ้อันนี้มันไหม พวกบันไดพวกมานั่งมันไหม
ก็มีซ้ำนี่ล่ะม่วนนั่นก็ซื้อใส่ไม้เบิดเอามาแลนเบิ่งล่ะแต่ซื้อมามันก็ซ้ำนี่
ไกลมันคือ
ขอเอาเล่มเบิ้งเช็คหมายเลขคัสซี่นะครับ โอ้เดิมๆครับ
มองมันก็ตื่น
เดิมๆคัสซี่ดำคอล่อเลย
โอ้ไป เอาไป
สีสวยเลย ไป
เล่นไปฮอดเกียรติเขายิงระเบิดหมดแล้วครับ
โอ้ว่า
อีกหน่อยเดี๋ยวข้ามภูเขาเลย
<laughs>
ยกหัวอยู่บ่
ยกอยู่ครับ สี
เดี๋ยวผมจะไป
เปิดประตูออกซะก่อนมันจะบ่หนัก
นี่ครับอีซู 120
เอ้า
มิถุนาเอาภาษีขาดตัวนี้
ฮะ
เอ
อ๋อข่อยบ่ทันได้ติด
อ บ้า
ข่อยเฮ็ดแล้วแล้วข่อยบ่ติดซื่อๆ
ติดมันบ่ค่อยได้แล่นบ่
โอ้เฮ็ดมาแล้วข่อยก็ถิ่มไว้อยู่
แหมจอดโดนจนหญ้าขึ้นตัวนี้ไหม
ฮะ
จอดโดนจนหญ้าขึ้นหลังอันนี้เลยนี่
โอ้ยข่อยจอดแต่พุ่นนี้แต่โควิดพุ่นนี้
<laughs> บ่ เดิมรถปีเท่าไหร่ก็47บ่ รถปีอะไร
อยู่ระหว่างท่านขนบ่ลง
เดี๋ยวเอาสำเนาอะไรเลยมา โอ้ลูกชายอยู่ประเทศไหนครับ
ไว้เพิ่น ในไต้หวัน
อ๋ออยู่ไต้หวัน
เออ ที่จะได้ละจังได้ขาย
โอ้เดิมหมดเลยรถแก
แต่ก็หาหลายๆบ่ขาย
หัวนี่สวยแต่สีมันไม่ได้สีมันเป็นสีส้ม มีน้ำมันปะน้ำมันเครื่อง
มันเครื่องอะไรอยู่ อยู่สามหมดน้ำกูเป็น
นี่สายดึง ดับ ปกติมันมีกระเป๋านะพวกนี้แต่ไม่มี ถอดเอาละ CHF หมายเลขคัสซีเครื่องแห้งกว่าตัวนั้นนะเครื่องแห้งกิ๊กเลย แต่ตัวนี้เป็นฟ้าขาว อะไรมันจอดโดน
นี่เลยมันมาเบิ่งสิ
อย่างว่าบ่ได้ถอดเดียวเห็น
มันบ่แม่นฝาขาวได้ฝาดำอย่างดีพุ่นเอ้ย
ใช่
รถไฟนี่แหละเครื่องมัน
มันคือบ่ดำ
ดำใช่ไหมเอ๊ะก็สิฟ้าดำตัวนี้ฟ้าหยังเจ้าว่าบ่มันฟ้า
โอ้นี่ว่าฟ้าดำ
เออ
โอ้ ลืมเห็น น้อยพอด เอาเช็คหมายเลขคัสซีด้วยนะ
โอ้ยเหล็กโอ้ตัวเก่ามันลาบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
เพราะภาษี ไปภาษี
เออภาษีมันก็มาข่อยบ่ได้ติด บ่ได้ขาย
กระเป๋าดับกระเป๋าดับมันบ่ใช่เลยเห็นบ่
ฮะ
กระเป๋าดับ
บ่
มันเสียถอดทิมเลย
บ่เสียก็ถอดทิ่มข่อยดับอันนั้นเอา
ดึงเอาเลยเต้
เออดึงมาเลยนี่เด้
กัน หัวสวยหัวสวยครับ กระจกนี่ขึ้นบ่ได้เห็นบ่ครับ
หืม
กระจกมันขึ้นบ่ได้บ่คือบ่เอาขึ้น
กระจกมันอันตกล่าง
ตกล่างบ่
เออ
เป็นโอ้ ของแท้
เลือกเครื่องเดิม
เป็นแบบนี้ทุกคันเกือบทุกคันเลยครับ
น่ากลัว
NPR ตัวนี้ยังไม่เป็นตาหวานเป็นตาเหลี่ยม เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเช็คหมายเลขคัสซีหมายเลขอะไรก่อน แล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับภาษีไม่ขาด อันนี้เป็นป้ายเดิม ยังไม่ได้ติดเห็นต่อแล้วเห็นตกแล้วเมื่อกี้นี้ เป็น69แล้ว